ถึงโรงแรมแล้วนะฮะ ใน แกลเลอรี่ดีไซน์นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นี่คือบรรยากาศภายในห้องนะฮะ นี่ ดูสิ โอ้ สระว่ายน้ำ นี่โรงเรียนอยู่ฝั่งนู้น ไปดูห้องน้ำกัน นี่ โอ้โห โอ้เย่